สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะไอจะชวนทุกคนมาทานหอยทะเลค่ะ ซึ่งหอยนี้เขาเรียกว่าหอยสังหรือหอยโข่งไอก็ยังไม่แน่ใจเลยนะคะ เจ้าหอยตัวนี้นะคะไอซื้อจากร้านเอเชียเขานำเข้าจากไอซ์แลนด์ค่ะ ไอทดลองเปิดข้อมูลจาก Google นะคะ หอยชนิดนี้น่าจะเป็น sea conch นะคะ หรือภาษาไทยเรียกหอยชักตีนค่ะ วันนี้ไอจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เส้นขนมจีนนะคะ
เราจะเอามาเป็นเครื่องเคียงนะคะ ผักของไอก็จะเหี่ยวนิดนึงนะทุกคนนะ ก็จะมีสลัดนะคะ แล้วก็ผักชีที่ไอซื้อมาหลายวันแล้วนะคะ มันเริ่มเหี่ยวแล้วนะคะ แช่น้ำก็ไม่คืนกลับมานะคะ ทุกคน
สวัสดีทุกคน มาค่ะมาลุยกัน อันนี้มันเป็นหอยโข่งที่ไอ เคยคิดจะลองหลายครั้งแล้วนะ แต่แบบ ไอเคยเห็นเขากินกินในในคลิปอะทุกคน แต่ว่าไอไม่รู้ว่ามันซื้อที่ไหนนะคะ เวลาไปตามร้านขายซีฟู้ดของสวีเดนอะไอไม่เคยเห็น นี่ไอไปเจอที่ร้านไส้ง่อน ทุกคนดู น้ำจิ้มซีฟู้ด อืม เผ็ดจวดเลย มันเหมือนจะมีดินนิดนึงนะ แต่ว่าหอยเนี้ยเขา เหมือนเขาต้มมาแล้วทุกคน ต้มมาแล้ว แล้วก็เขาก็ฟรีซมานะคะ แต่ไออะเอามาล้างทำความสะอาดนะคะ อุ้ยตัวนี้ออกมาทั้งหมดเลย เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะทุกคน ต้มน้ำให้เดือดๆเลยแล้วค่อยนึ่งนะคะ ไอไม่กล้ากินตรงตรงที่มันเป็นดำๆ กินนิดหน่อย กินนิดหน่อย อุ้ยอร่อย อืม ทุกคน มีความกรุบ เนื้อหอย จะออกหวานนิดๆ เค็มหน่อยๆ ความเค็มนี่ไม่แน่ใจว่ามาจากตัวหอยเองหรือว่ามาจาก การที่แบบ เขาต้มใส่เกลือหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆนะคะ อืม อร่อยทุกคน อืม ชอบชอบ เดี๋ยวจะลองกินกุ้งนะคะ กุ้งตัวนี้มันจะเป็น กุ้งมาจากเอกวาดอร์นะคะ ก่อนที่จะได้ไงแกะเอาตรงเส้นตรงสันหลังมันออกนะคะ ไปเอา ไม้แหลมๆอะดึงออกนะคะทุกคน อืม ทุกคนช่วยด้วย เสียดายไม่มีไวน์ขาวเนาะ ไอมีไวน์แดงอยู่นะ มันไม่เข้ากันกับอาหารทะเล แต่ว่า หรือเราจะกินไวน์แดงดีทุกคน เพราะว่าไอไม่ได้ฉลองปีใหม่ไงปีเนี้ย เพราะว่าปีใหม่ปีนี้ไอไม่สบายใช่ปะล่ะ ตอนปีใหม่อ่ะ ไอก็เลยอด อดฉลอง <laughs> ทุกคนดูสิ โอ้ย สะใจอ่ะ เดี๋ยวจะส่งส่งรูปไป ให้น้องต้อยนะคะ ว่าต้อยได้ชิมไอ้หอยนี้ยัง มันอร่อยเด้ทุกคน ชวนพี่ขุนกินพี่ขุนบอก ไม่ขอบคุณ ไม่กินขอบคุณ ให้ชิมก็ไม่ชิม แต่หอยมีความเป็นดิน ถ้าจะให้ดี แกะ แกะออกมาแล้วก็ ล้างให้สะอาด แล้วค่อยทาน แต่มันก็จะไม่ฟินเหมือนกันแกะออกมาอย่างนี้ค่ะ แกะทีละตัวแล้วก็กินทีละตัวอย่างนี้มันฟินกว่า ทุกคนจะ โหน้ำจิ้มเรานี่ก็เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย เผ็ดค่ะ พริกใส่เป็นกำๆเลย เอา เอาเข้ายังไง <laughs>
มาต่อค่ะทุกคนไปแกะกุ้งมาไปเอาไวน์มา ทุกคนมาค่ะฉลองปีใหม่กับไอฉลองย้อนหลังให้ไอหน่อยทุกคน มันไม่ได้เข้ากันนะแต่ว่าไอจะดื่มเพราะไอมีแค่ไวน์แดง ใช้ได้ใช้ได้กลิ่นมันไม่ค่อยฉุนมากทุกคน โหน้ำจิ้มนี่ก็แบบสุดยอดอ่ะจวดมากเลย ปกตินะไอจะไม่ค่อยคือไอเป็นคนชอบกินกระเทียมแต่ว่าถ้าสมมติว่าช่วงที่ไอทำงานอ่ะ ไอจะไม่ไม่กล้ากินพวกกระเทียมเพราะว่า กลิ่นมันติดปากกินตอนเย็นก็ยังติดไปถึงเช้าทุกคน แปรงฟันแล้วก็เอยบ้วนปากแล้วก็เอย ดื่มนมตามแล้วก็เอยกลิ่นกระเทียมมันไม่หายแต่เผอิญวันนี้วันหยุดแล้วพรุ่งนี้ไอก็หยุดอีกหนึ่งวัน ไอก็ ทานได้สบาย <laughs> ไม่มีใคร ไม่ต้องกลัวใครจะเหม็นนะคะทุกคน อืม พี่ขุนจะเหม็นก็อาจจะเหม็นอยู่นะแต่แกชินแล้ว คนที่เขากินคำใหญ่ๆอ่ะ เราดูในในคลิปคนเกาหลีอ่ะ เขายัดเข้าไปได้ยังไงทุกคน อันนี้ของเรายัดไปไม่ถึงไหนมันมันมันก็จะติดคอแล้วอ่ะ แต่กินคำใหญ่ๆมันสะใจดีนะ ฟึบ ใส่น้ำจิ้มอีก เอาเข้ายังไงทุกคน กุ้งหวาน เนื้อหวานมาก ไอ้นึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะไม่ตัวนี้ไม่ค่อยสุกด้วย อืม ตัวนี้ใหญ่ อืม อร่อย แล้วกินตูดมันได้นะ เขาเรียกขี้มันนะทุกคน ไม่ขมด้วย กินได้ บางคนอาจจะไม่กินเนาะ ไอกินเฉย ควรน้ำมันหยด เอ้า ท้องอาจคือลองวะ ขนาดสลัดยังหวานเลยอ่ะ มันหวานเพราะอะไรทุกคน ดูตัวนี้ค่ะ โอ้ยทุกคนอยากให้ทุกคนได้ชิม กินไปก็บ่นไปเนี่ย มันอร่อยจริงๆ ผักของเรานั้น ก็ได้ เหี่ยวเฉา ผักชีหอมประเทศไหนไม่รู้ มันไม่ค่อยมีกลิ่นหอมแบบฉุนหอมจัดแบบผักชีหอมที่ปลูกในไทย ทุกคน มาเผ็ด <laughs> เผ็ดมาก จริงๆ พริกแอฟริกา เผ็ดแบบ บอกไม่ถูกว่ามันเผ็ดแบบไหน มันเผ็ดแต่มันไม่หอม เผ็ดเฉยๆนี่แหละ
อืม หอยนี้เป็นหอยทะเลนะคะ เพราะว่าเราเรารู้เลยว่าเขาเก็บมาจากทะเล มันจะมีพวกเอ่อ เป็นเหมือนสาหร่ายทะเลค่ะ ติดมาด้วย เดี๋ยวไอจะไปซื้อมาตุน พรุ่งนี้ไอเข้าเมืองเดี๋ยวไปซื้อมาตุน เขาทำเป็นแพ็คละละกิโลนะคะทุกคน โลนึงก็ ไอจำไม่ได้จริงๆว่าหนึ่งร้อยห้าโครนหรือเก้าสิบห้าโครนนะคะ แต่ราคามันไม่น่าจะถูกนะหอยเนี่ย ที่บ้านเราเรียกหอยอะไร เนี่ย หอยนี้ที่บ้านเราก็มีใช่ไหมคะ อ๋อ อันนี้มี มีเม็ดทรายเยอะหน่อย ไม่กล้าไม่กล้าเคี้ยวแบบกัดลงไปเต็ม <laughs> เพราะว่ามันมีความเป็นทรายนิดนึงไง อืม อืม เอาน้ำ น้ำจิ้มซีฟู้ดมาราดเส้นขนมจีน อิ่มเพราะเส้นขนมจีนนี่แหละทุกคน แล้วก็ผัก เมื่อตอนเย็น ประมาณ ทุ่มหนึ่ง ตอนนี้ ทุ่มเอ่อทุ่มสี่สิบห้า ประมาณทุ่มหนึ่งมีคนมาเคาะประตู ไอ้ก็รีบเปิดออกไป เปิดออกไปไม่เจอใครเลย แต่เจอกล่องพัสดุค่ะวางอยู่หน้าประตูเลย แต่ว่า ไอเห็นแล้วแหละว่าทางเอ่อ ไปรษณีย์เขาส่งข้อความเข้ามาในโทรศัพท์บอกว่าเอ่อจะมี เอ่อเขามาส่งของช่วงห้าโมงเย็นถึงสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มนี่แหละ เหมือนประมาณว่า เหมือนประมาณว่าเขาส่งมาเพื่อบอกเราว่าช่วงประมาณเวลาเนี้ยเธอต้องอยู่บ้านนะเพื่อเตรียมรับพัสดุอะไรเงี้ยค่ะทุกคน
ก็คือว่า มันเป็นของขวัญของขวัญปีใหม่จากอีเกียที่เราสั่งในเว็บไซต์นะคะ ไอสั่งถ้วย ถ้วย จะเรียกว่าถ้วยกาแฟก็ได้ของมูมินอีกแล้วนะเพราะว่าไอตั้งใจจะสะสม มูมินทุกปีทุกปีนะคะเพราะปีที่แล้วไอก็ได้มาสองใบเนาะ ปีนี้ไอก็สั่งมาอีกสองใบได้จะแกะ หวังว่ามันคงจะไม่เป็นลายเดียวกันเพราะจำไม่ได้ว่าปีที่แล้วตัวเองสั่งลายไหน เพราะตอนที่ทำเรื่องที่จะ เลือกของขวัญน่ะไอทำอยู่ที่บริษัทไอก็เลยจำไม่ได้ว่า ถ้วยมูมินน่ะของไอมันลายไหนนะคะทุกคน ไอก็เลยสุ่มๆสั่งไปเลย <laughs> มันมี มีลายให้เลือกอยู่ ทั้งหมดสองเซต ถ้าเราเก็บหอยไว้ถึงพรุ่งนี้มันจะเสียไหม แช่ตู้เย็นไว้ไม่น่าเสียเนาะ ไม่งั้นก็ออกไปวางไว้ข้างนอกชาน เอาฝาปิดไว้เพราะว่าข้างนอกติดลบค่ะยังไงก็ไม่เสีย อืมทุกคน ไอกินถึงครึ่งโลยังเนี่ย <laughs> แต่กุ้งหมดแล้วนะ กุ้งกี่ตัวไม่รู้ เดี๋ยวกินอีกตัวหนึ่งทุกคน กินให้ทุกคนดูอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวไป ทุกคนอย่าลืมไปหาซื้อหอยอันนี้มากินนะหอยอันเนี้ยหอยคือหอยอะไรหอยอันเนี้ย <laughs> เขาเรียกหอยอะไรอะทุกคนจ๋า เนี่ยแล้วมันหอมหอมด้วยนะ หอยหอมเหรอ มีหรือเปล่าหอยหอม มีความแบบเป็นดิน <laughs> เป็นดินเป็นทราย ไปไปแล้วนะ ทุกคนจ๋าไอก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะคือมันมันอร่อยจริงๆอร่อยมากๆแต่มันเผ็ดมากเหมือนกันค่ะทุกคนแล้วไอแบบว่าตอนนี้คือร้อนไปทั้งตัวแล้วค่ะร้อนมากๆเลยอร่อยมากๆเลยหอยนี้นะคะไม่รู้ว่ามันชื่อว่าหอยอะไรแบบหมายถึงว่าภาษาไทยนะคะแต่ตรงหน้าถุงไอก็ลืมไปแล้วเพราะว่าไอทิ้งถุงนะคะแล้วฉลากมันหายไปทุกคนก็ไอก็เลยเรียกมันว่าหอยโข่งหอยหอมก็แล้วกันเนาะไปแล้วค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย